เสียงเล่าผี ณ วัดแห่งหนึ่ง เป็นวัดที่มีความร่มเย็นมากๆ โดยวัดแห่งนี้ จะมีญาติโยมมาทำบุญในทุกๆวัน ซึ่งคนที่มาทำบุญที่วัดนี้ ก็มักจะชอบแวะไปให้อาหารปลาที่สระน้ำหลังวัดอยู่บ่อยๆ ส่วนตัวเราเองไม่เคยมาที่วัดนี้เลยสักครั้ง และก็ไม่เคยรู้จักวัดนี้มาก่อน แต่ตัวเราเป็นคนที่ชอบเที่ยวแนวผจญภัย แบบค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ซึ่งการเที่ยวของเราในครั้งนี้ มันก็มาค่ำลงที่นี่แหละ มันเลยทำให้เราได้รู้จักวัดนี้นั่นเอง โดยการเที่ยวของเราครั้งนี้ เรามีเป้าหมายว่าเราจะไปเดินป่า แต่พอมาถึงกลางทางนั้น ก็ตกเย็นเสียก่อน เราจึงแวะที่วัดและขอท่านเจ้าอาวาสนอนที่นี่สักคืน ซึ่งท่านเจ้าอาวาสก็อนุญาต โดยบอกให้เราไปนอนที่กุฏิกับหลวงพี่ และพอเราไปถึงกุฏิหลังนั้น ก็เจอหลวงพี่นั่งสมาธิอยู่ เราไม่อยากขัดจังหวะ เราจึงค่อยๆวางสัมภาระ แล้วออกเดินสำรวจไปรอบๆวัด เราเดินมาในเวลากลางคืนแบบนี้ มันก็จะมืดๆหน่อย แต่ก็ยังดีที่มีแสงไฟตามเสาไฟฟ้า ทำให้เห็นป้ายบอกทางต่างๆ และเราก็เดินจนไปเจอสระน้ำหลังวัด ในตอนนั้นเรายืนมองปลาในสระ ก่อนจะหยิบเศษขนมปังที่ร่วงอยู่บนพื้น โยนลงไปในน้ำให้ปลากิน พอขนมปังแตะพื้นน้ำปลาก็แย่งกันกินใหญ่เลย ส่วนตัวผมก็ยืนมองและยิ้มอย่างมีความสุข จนกระทั่งมีลุงคนหนึ่งเดินมาหา แกเดินจนมาหยุดอยู่ข้างๆ เราแล้วพูดว่ามาเที่ยวหรือไอ้หนุ่ม ตอนนั้นเราสะดุ้งเพราะตกใจหน่อยๆ ก่อนจะหันไปยิ้มให้ลุง แล้วตอบไปว่าใช่ครับ ผมมาเที่ยว แล้วเรากับลุงก็ยืนคุยกันสักพัก ซึ่งเหมือนลุงแกจะคุยถูกคอกับเรา แกจึงชวนเราไปนั่งคุยต่อที่ศาลา ขณะนั่งคุยกันเราก็เกิดสงสัยและถามลุงแกไปว่า ทำไมดึกๆป่านนี้แล้ว ลุงถึงไม่กลับบ้าน และคำตอบที่เราได้จากลุงคือ บ้านลุงอยู่ที่นี่แหละ ตอนนั้นเราคิดว่าลุงแกคงจะอำเล่นแง่ๆเพราะจากที่นั่งคุยกันแกก็ดูตลกตลกอยู่ แล้วหลังจากนั้นเราก็นั่งคุยกันต่อ จนเวลามันผ่านมาถึงช่วงที่เราเริ่มง่วงแล้ว เราจึงขอตัวกลับ แต่ลุง ก็เหมือนยังไม่อยากให้เราไป แถมยังชวนเราไปนอนบ้านอีก ด้วยความที่เราเกรงใจแกเราจึงตอบปฏิเสธไป และถามแกไปอีกว่าบ้านอยู่ไหนเดี๋ยวเราไปส่งเพราะมันก็มืดมากแล้ว เดินกลับคนเดียวเดี๋ยวล้มพอเราถามจบลุงก็ยิ้ม แล้วหัวเราะแห้งๆจนเราขนลุก ฮือฮือฮือ เวลานี้เราเริ่มแปลกใจว่าลุงแกเป็นอะไร ทำไมดูแปลกๆจนกระทั่งแกถามเรากลับมาว่า จะไปส่งจริงๆใช่ไหม เราก็พยักหน้าแล้วยิ้มให้ไป แล้วหลังจากนั้นแกก็ลุกขึ้นเดินนำเราไป ยังริมสระ แล้วแกก็มองลงไปที่สระน้ำตอนนั้นเรายืนทำคิ้วขมวดแล้วหันไปมองหน้าแก ส่วนแกก็หันมามองหน้าเราเช่นกัน ก่อนจะชี้ลงไปในสระแล้วพูดว่า นั่นไงบ้านลุง พอพูดจบ แกก็กระชากแขนเราแล้วกระโดดลงน้ำทันที ส่วนตัวเราก็ร้องเฮี้ยลั่นวัด ก่อนที่ตัวเราจะร่วงลงไปในน้ำพร้อมลุง ซึ่งพอตัวเราลงไปอยู่ในน้ำลุงแกก็หายไปแล้ว ตอนนั้นเราตกใจมาก พยายามดำผุดดำว่ายหาแกด้วยความเป็นห่วง เพราะกลัวว่าแกจะจมน้ำ พอดำไปดำมาจนเริ่มเหนื่อย เราก็ค่อยๆคลานขึ้นฝั่งเพื่อจะไปตามคนมาช่วย ซึ่งในขณะที่เราตัดสินใจ กำลังจะไปตามคนมาช่วยนั้น เราก็หันกลับไปมองที่สระน้ำอีกครั้ง แต่การหันกลับไปในครั้งนี้ของเราก็ทำเอาเราเกือบช็อกตาย เพราะหัวลุง แกค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำใบหน้าเขียวคล้ำก่อนแก จะแสยะยิ้ม ใส่เราพร้อมพูดว่าไปเล่นบ้านลุงไหม ตอนนั้นเรารู้แล้วว่าโดนผีหลอก สิ่งที่ทำได้ในตอนนั้นคือ ต้องร้องแหกปากร้องให้ดังที่สุด แล้ววิ่งให้เร็วที่สุดช่วยด้วยผีหลอก เราร้องลั่นวัดก่อนจะวิ่งหนีทั้งๆที่ตัวยังเปียกโซ จนกระทั่งวิ่งไปชนกับหลวงพี่เจ้าของกุฏินั้นพอเราเจอหลวงพี่เราก็ถึงกับทรุด แขนขาอ่อนเพลียไปหมด หลวงพี่ก็รีบพาเรากลับไปอาบน้ำอาบท่าจนเรียบร้อย หลังจากอาบน้ำเสร็จ หลวงพี่ก็ถามเราว่าไปเจออะไรมา เราจึงเล่าสิ่งที่เจอมาให้ท่านฟังแล้วหลวงพี่ก็บอกเราว่า ที่โยมเห็นน่ะแกชื่อตาอินแกเป็นคนเล่ร่อน มาอาศัยอยู่ที่วัดเพื่อขอที่นอน และก็ทำงานช่วยวัดแลกข้าวแลกที่อยู่ มีอยู่วันหนึ่งตอนที่แกกำลังทำงานอยู่ แกเห็นเด็กตกน้ำไปในสระ แกจึงกระโดดลงไปช่วยซึ่งก็ช่วยได้แค่เด็กส่วนแกจมน้ำตาย และพอแกตายทางวัดก็เลยเอาอัฐิแก ไปไว้ที่ต้นไม้ใหญ่ ข้างๆศาลาริมน้ำเพราะรู้ว่าแกชอบที่นี่มาก มันก็มีหลายคนที่เจอแกเหมือนโยมที่โยมเจอ แต่แกก็ไม่ได้เอาชีวิตใครไปหรอกด้วยความที่แกเป็นคนเฮฮาแกก็เลยอยากหยอกล้อ ล้อเล่นแค่นั้น พอฟังหลวงพี่เล่าจบ เราถึงกับกลืนน้ำลายเงือกใหญ่ก่อนจะยกมือขึ้นไหว้ท่วมหัว แล้วตั้งจิตอธิษฐานบอกลุงแกไปว่าอย่ามาหยอกเราแบบนี้เลยเรากลัวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะทำบุญไปให้ พอรุ่งเช้า เราที่กำลังจะเดินทางออกจากวัด เพื่อไปต่อแต่ก่อนจะไป เราก็แวะไปที่สระน้ำหลังวัด เมื่อไปถึงศาลาพอส่องสายตาดูก็เจอกับเจดีย์ใส่กระดูกเล็กๆตั้งอยู่จึงยิ้มและยกมือไหว้ เพื่อลาลุงแก่แล้วบอกแกไปว่า อย่าไปหลอกหลอนใครแบบนี้อีกนะเดี๋ยวเขาจะชกตายเอา ขอขอบคุณที่มา ทางคลังสยองด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ